เน้นการเพิ่มความเท่าเทียมกันของโอกาส จัดสรรที่ดินที่มีประสิทธิภาพ ออกแบบสวัสดิการสำหรับผู้ยากไร้ ลดความเหลื่อมล้ำในสังคมด้วยการให้ความสำคัญกับการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจของไทย คุยนอกเวลากับอนุชา บูรพชัยศรี วันนี้เราจะพูดกันเรื่องของความเหลื่อมล้ำครับ สถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้เคยสรุปรูปแบบของความเหลื่อมล้ำในภาพรวมไว้ สาม รูปแบบได้แก่ ด้านที่หนึ่งนะครับ ความเหลื่อมล้ำด้านความมั่งคั่งและรายได้ ด้านที่สองก็คือความเหลื่อมล้ำด้านการกระจายโอกาส ในการเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานและบริการสาธารณะที่มีคุณภาพ ทั้งในด้านการศึกษา การเข้าถึงสวัสดิการสังคม และการเข้าถึงแหล่งทุนหรือปัจจัยการผลิต และด้านที่สามนะครับคือความเหลื่อมล้ำด้านอำนาจ ทั้งด้านสิทธิทางการเมืองอำนาจต่อรองในการเข้าถึงทรัพยากร และการมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายและทิศทางในการพัฒนาทั้งในระดับประเทศและระดับท้องถิ่น ส่งผลให้การจัดสรรทรัพยากรเป็นไปอย่างไม่เท่าเทียม การแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำจึงจำเป็นต้องเน้นการเพิ่มความเท่าเทียมกันของโอกาส ควบคู่ไปกับการแก้ไขปัญหาเรื่องของความเท่าเทียมกันของรายได้ ดังนั้นในการที่จะลดความเหลื่อมล้ำและการสร้างความเป็นธรรมในสังคมไทยจึงต้องมีการปฏิรูปเชิงโครงสร้าง มุ่งเน้นการเพิ่มความเท่าเทียมกันของโอกาส ซึ่งสถาบันศศินทร์ได้เสนอการปฏิรูปใน ห้า เรื่องเพื่อลดความเหลื่อมล้ำดังนี้ครับ ด้านที่หนึ่ง เรื่องของการปฏิรูประบบภาษี ด้วยการขยายฐานภาษีไปสู่ผู้ที่ยังไม่ได้อยู่ในระบบเสียภาษี เพื่อลดภาระภาษีที่กระจุกตัวในคนบางกลุ่ม นอกจากนี้คือการเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บภาษีให้ครอบคลุมมากขึ้น ด้านที่สองคือการปฏิรูปที่ดิน การใช้ระบบภาษีที่ดินเพื่อจูงใจให้ผู้ถือครองที่ดินว่างเปล่า ปล่อยที่ดินซึ่งจะส่งผลให้มีการจัดสรรที่ดินที่มีประสิทธิภาพและมีความเป็นธรรมมากขึ้น แล้วก็เร่งรัดดำเนินการจัดทำระบบข้อมูลที่ดินทั่วประเทศ เพื่อเป็นข้อมูลที่สำคัญในการตรวจสอบการถือครอง การใช้ที่ดิน และเพื่อการวางแผนในการกระจายที่ดินให้มีประสิทธิภาพ และเป็นธรรมอย่างแท้จริง และด้านที่สามครับคือการปฏิรูประบบสวัสดิการ การยกระดับสวัสดิการสังคม ให้มีคุณภาพสูง มีการขยายการคุ้มครองทางสังคมไปสู่แรงงานนอกระบบมีการออกแบบสวัสดิการสำหรับผู้ยากไร้ ด้านที่สี่ครับคือการปฏิรูประบบการศึกษาด้วยการปรับโครงสร้าง โดยลดอำนาจการบริหารแบบรวมศูนย์ที่ส่วนกลาง การปรับปรุงหลักสูตรการศึกษาจากการที่เรียนแบบท่องจำ เป็นแบบการใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือว่าเป็นแบบ creative thinking และการคิดแบบวิเคราะห์ หรือว่า critical thinking ด้านที่ห้านะครับคือการปฏิรูประบบการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นและการเพิ่มอำนาจให้กับชุมชนและประชาชนในการจัดการตนเองส่งเสริมการเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการกำหนดเป้าหมายด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตและการจัดทำแผนการพัฒนาด้วยตนเองความเหลื่อมล้ำอันนำมาสู่ปัญหาความยากจนเป็นโจทย์หลักที่รัฐบาลมุ่งเน้นแก้ปัญหาโดยตลอดระยะเวลากว่าสองปีนะครับรัฐบาลได้ดำเนินนโยบายช่วยเหลือเยียวยาประชาชนครอบคลุมประชาชนไปกว่า สี่สิบ ล้านคนอย่างเช่นโครงการคนละครึ่งโครงการเราชนะโครงการเราไม่ทิ้งกันแล้วก็โครงการช่วยเหลือเกษตรกรต่างๆอย่างไรก็ดีมาตรการดังกล่าวเป็นเพียงมาตรการเบื้องต้นในการแก้ไขปัญหาจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าซึ่งรัฐบาลมีความตั้งใจและพยายามอย่างเต็มที่ที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นให้ประชาชนมีงานทำมีความมั่นคงในอาชีพและสามารถเข้าถึงบริการทางสังคมและสาธารณูปโภคอันเป็นปัจจัยสำคัญพื้นฐานในการดำรงชีวิตได้มากขึ้นรัฐบาลจึงมุ่งเน้นลดความเหลื่อมล้ำในสังคมด้วยการให้ความสำคัญกับการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจของไทยปรับโครงสร้างการบริหารจัดการภาครัฐในลักษณะที่ไม่รวมศูนย์ไว้ที่ส่วนกลางหรือการปรับโครงสร้างบริการพื้นฐานของรัฐที่ไม่ให้กระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแต่เพียงอย่างเดียวแก้ไขปัญหาระบบกรรมสิทธิ์ที่ดินอันเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญสำหรับการประกอบอาชีพและความมั่นคงในชีวิตแล้วก็ให้ความสำคัญกับการบริหารราชการแผ่นดินที่มีประสิทธิภาพและมีความโปร่งใสปราศจากการทุจริตคอร์รัปชันสำหรับการแก้ปัญหาความยากจนรัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ให้ทางด้านสภาพัฒน์นะครับดำเนินการจัดทำแนวทางการแก้ไขปัญหาความยากจนและการพัฒนาคนทุกช่วงวัยซึ่งก็ประกอบไปด้วยห้าด้านนะครับด้านแรกก็คือความมั่นคงทางเศรษฐกิจด้านที่สองคือการศึกษาและทักษะที่จำเป็นด้านที่สามคือสถานะทางสุขภาพด้านที่สี่คือคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่และด้านที่ห้าคือการเข้าถึงบริการและความช่วยเหลือและการมีส่วนร่วมในสังคมและอีกหนึ่งเครื่องมือที่รัฐบาลนำมาแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำและความยากจนของคนไทยนั้นก็คือ ที พี แมป ซึ่งก็ย่อมาจาก Thai People Map and Analytics Platform หรือระบบบริหารจัดการข้อมูลการพัฒนาคนแบบชี้เป้าซึ่งผมจะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังในโอกาสถัดไปนะครับ